ที่เอนเตอร์ ของใครนี่ใน BM ใช่ไหมนี่
เลื่อนไปแม่มันบ่เป็นแถวนี่
ฮะ
ไปโน่นไปโน่นไปโน่นอันแรกเลยไป
เออต่อไม้มาไว้
ของใครนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเข่ามา
เป็นระเบียบเรียบร้อย
อย่าเพิ่งทิ้ง3 นาทีกว่าเด้อ3 นาทีกว่าเด้อ มา รุดเลยนี่
แยกของตัวเองไว้กองไว้เป็นหมู่เร็ว
เอามาไหมนั่นน่ะ เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาอย่าไปอย่าไป
ผมฝากเอากระเป๋าไว้ในเต็นท์ผม
มุดเบบี้ว่ะมุดมันน่ะมีแค่นี้บ่เลย
เด้ดีวะ เปิ้ลเห็นเด้บ่ บอกเดเอา กระเป๋าเข้า เด้ เอากระเป๋าเข้าเต้นเอากระเป๋าเข้า
เอาตึงๆไว้ตึงๆไว้
หน้า
มีใครนอนเนี่ยเต้นนี่นะ สองคนบ่ เออพอดี แน่ เดี๋ยวผมจะให้ ยามนอนกัน เออมันบ่เป็นยังไง
กระเป๋าบวมน้ำ
คันยันหมอกก็เอาผ้ามาปกไว้นิดหน่อยก็ได้ที่มันซิมอันมีอันปกอยู่ เสยมองไหนนอนมองไหน เอามองนี้ หันหน้าไปเสย แม่นหมอ พี่หันหน้าทางนี้ เออเอานี่มองนี่นี่ เออไว้จะเป็นทางย่างอันนี้หันย้ำเอาไปอันนั้นนะ
อุปกรณ์แบกไปน้ำขนมข้าว เข้าใจไหม
เอาไปออกไปไหมนะ
เข้าใจบอก แบกข้าว น้ำในกระเป๋า
กระเป๋าน้ำผมมีสองอัน
ฟางครูประจน
จักแล้ว
นี่นี่นี่
ค่ะ
อ่า